อะไรนะ我去做啥？
โหเอกูผิดใจกับแฟนตั้งสามชั่วโมงจนเกือบเลิกกัน
就是是是是，我喜欢你看你
ลุงเอครับร้องเพลงวงโซคูหน่อยครับ
เลี้ยงส่ง
อยากฟังซากอ้อยไม่ได้อยากฟังเลี้ยงส่ง
อืมเรื่องของมึงเถอะไอ้สัตว์อย่างเงี้ย
ลุงเป็นเกาหรอครับสู้ๆนะครับจำคำนี้ไว้นะครับปัญหาย่อมมีทางเข้าเสมอ
ใช่ครับ อ่า อืมปัญหาย่อมมีทางเข้า
ติดใจเพลงนี้วะลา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 วะชาชาชาชักว่าว
เพลงอะไรอ่ะ ลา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 วาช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 ิเกนลาวาชิเกนนี่กว่าที่เธอโทเซเบริเกลเบริเกลวาเลชิเกนลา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 วาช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 ิเกน
ไม่คิดนอกใจ ขอเว็บญี่ปุ่นหน่อยครับผมจะไปศึกษาก่อน
เว็บญี่ปุ่นพ่อมึงเถอะ
พรุ่งนี้ผมจะบินไปเสียบสาวญี่ปุ่น
จังไรเฮียขอเว็บญี่ปุ่นหน่อย
ลุงเอครับผมมีเป้าหมายชีวิตครับผมจะเที่ยวรอบโลกแล้วก็ตระเวนเย็ดเย็ดให้ครบทุกชาติเลย
ครับ อ่า หุย น้องเนี่ยมึงอย่าชื่อจังไรที่กูไม่ตอบเลยนะไอสัตว์จังไรเจ้าเนี่ยบวมอย่างเงี้ย
ผมรักเออยากแต่งงานกับเออยากจูบปากเออยากมีอะไรกับเอแอบชอบตั้งแต่สมัยอยู่ในมดลูก
เอ้ ย น้องมันมันเกินไปเฮียไอ้ชอบตั้งแต่มดลูกอ่ะ
เอถังแก๊ส
เอาไปทำอะไรมึงอ่ะ
เอาไว้ทุบหัวพ่อมุง
เอ้าไอเด็กเฮีย
มองหาพ่อง
เอ้า
ผมสอบมัธยมติดตัวสำรองครับเครียดมากอยากกระโดดฆ่าตัวตายผมหลอกควายผมสอบติดครับฝากถึงผู้ผลิตจีบีดหน่อยครับอยากให้ทำรูใหญ่ๆหน่อยผมลองเอาจูดี้ใส่ตอนดูลุงมันไม่เข้า
เฮ้ย ทำไมอ่ะ น้องมึงเอาไปยัดทำไมมึงเอาไปยัดหำยัดทำไม
ทุกคนครับมาแชร์เทคนิคจากนักกีฬาทีมชาติไทยนาคุปถ้าเราอยากให้น้ำพุ่งแรงๆก่อนเซตให้ค้างสักสิบวิก่อนทำต่อ
อ่า นักกีฬาทีมชาติไทยเฮียหรือมีชู้ทีมชาติไทยด้วย
ผม
น้องพลอยมาน้องพลอยมาเกาให้พี่หน่อยครับ
ไอเอมุงชอบสาวเวียดนามบอกเอชังชาติอกตัญญูแผ่นดินพ่อที่ลงแรงปกป้องกรุงศรีหานุจะทนได้
น้องพลอยครับ น้องพลอย น้องพลอยมา พลอยมาเกาให้พี่หน่อยครับ
บอกให้ไอฟอร์มลืมแฟนเก่าหน่อยครับ
น้องพลอย ไอ้พลอยเรื่องแฟนเก่าหน่อยนะครับ
เหม็นชิบหายเลยไอ้สัตว์
ไปจากฉันได้แล้วมันไม่เหลือมิดนุดให้แก
โอ้ยเด็กเฮีย
ขอเวเอเอปลาอะไรเข้าวัดไม่ได้เฉลยปลาหัวเจ้าอาวาส
ไหม ปลาอะไรวะ อืมนั่นแหละมึงลองดูทีน้องอย่าว่าแต่เข้าวัดไม่ได้มึงมึงออกไปก็ไม่ได้น้องว่าชิคเก้นสตีดีเบล
ลุงครับผมรักลุงนะครับลุงทำให้ผมยิ้มได้ครับรักลุงครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหมิ่นเงินน้อย
ครับ ขอบคุณมากครับ เนี่ยมึงด่ารักโพ่มึงเถิดด่ารักและด่ากูเนี่ย
สอนรักษาเกานะคะหนึ่งคือลุงเอต้องแลบลิ้นสองลุงเอต้องมองเพดานพร้อมแลบลิ้นจากสัตวแพทย์ค่ะ
สัตวแพทย์ป้ามึงเถอะไอ้เหี้ยครับ
ลุงลุงเอร้องเพลงหน่อยครับ
ไม่ว่าจะส
ขอบคุณครับลุงเปิดูมาสองสามเอี่ยวพอดีกินเต็มเลยครับมีกินมีใช้ไปด้วยกันครับ
ง กูไม่ได้แทงสูงไอ้สัตว์
แล้วทำไมไอเนี่ยเอาละครับน้องๆวันนี้พี่ไม่ไหวแล้วเกากินเจอกันอีกสองวันนะครับพี่ไปหาหมอก่อน
น้องคนเหี้ยเลย stream วันหนึ่งจุดสอง
ลุงเอครับลุงว่าครูกับนักเรียนชอบกันรักกันผิดหรือเปล่าครับ
ครับ ไม่ผิดครับถ้าอายุถึงแล้วครับไม่ไม่ผิดนะครับแต่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายดูแลตัวเองให้ดีๆพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
ลุงลุงเอครับอย่าไปตัดต้นไม้แห้งๆในเดอะเอ็นนะครับ
ครับต้องดูที่เนื้อเกมด้วย ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นพ่อเมืองจะออกมารำสามจังหวัดเลย
น้องน้องพ่อกูไม่มาลำพ่อกูตัดต้นไม้ไอ้เหี้ย
สงกรานต์ปีนี้หาหนุ่มมาแตกใส่หน้าครับสนใจทัก
น้องมึงอย่าจังไรเถอะไอ้เหี้ยไปหากลุ่มเกย์ตาลิบันหน่อยไอ้ นี่ไม่ใช่ไรกู
ลุงครับถามไรหน่อยครับผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งขาวมากลุงว่าหีเขาจะดำไหมครับสงสัยครับ
ครับ ครับ น้องมึงอย่าถามเรื่องแต่จังไรเถอะไอ้เหี้ย
ทำไมลุงเอไม่ซื้อประเทศญี่ปุ่นเพื่อไปเที่ยวกับแก๊งหมูสับครับ
นะครับ เออเก่งแล้วซื้อทั้งประเทศญี่ปุ่นนี่สัตว์ตังไม่มีจะแดกอยู่ไปใช่ไหม
แหนมน่ารักมากมังไอซัสมีการบอกกดไลค์ให้เกาด้วยน่ารักไปละละละ
กดไลค์ให้เกาด้วยตัวเอง
เมื่อก่อนลุงผมยาวทำไมต้องโกนครับ
หนักแล้วไอสัตว์ เป็นสังคังครับน้อง
ลุงผมไปผับเขาบอกต้องสิบแปดขึ้นไปแต่ผมมาคนเดียวแล้วผมจะหาอีกสิบเจ็ดคนจากไหนดีครับ
กูว่าอาหารไม่พอ อ่า ตายโหงซะไอ้เหี้ยยากนักชีวิตจะไปไหนนะมึง
บอยมึงดูดิหรือว่าที่ไออกมันไม่มาเล่นเกมกับเราเพราะมันมัวแต่ดูไอเปรตอ้วนคางแยกวะ
มึงเลยเป็ดอ้วนไอเด็กเหี้ยมึงนั่นแหละครับ
ถ้าลุงเอหาปีกมังกรไม่เจอจริงๆลุงก็ไปลาหมาตายก่อนก็ได้ครับผมรอได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุง
ได้ครับ น้องกูแค่หาปีกมังกรไม่เจอไม่กูลาหมาตายขาเย็น
ณตอนนี้ลุงก็สามารถพูดกับสาวว่าเการักเตงได้อย่างมั่นใจแล้วครับ
น้องเขาจะไม่เอากูเพราะกูเป็นเกาเนี่ยดิเหี้ย
หรอ
ครับใช่ครับ
ทำอะไรเป็นบ้างไอเอนอกจากนั่งเออรับโดไอแง่เออไอเอีย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงน้อง
ยอมใจจริงๆเลยเอทำทิงจะปรับให้สมาชิกพิมพ์เด็กๆพากันสมัครเต็มสูตรดีครับชอบชอบ
ชอบเหี้ยอะไรน้อง
ลองคิดเล่นเล่นคนดูหมื่นคนสมัครสมาชิกเอนี่ทางสวรรค์เลยนะ
ไม่ใช่ครับไม่ได้ เออว่ะก็จริง
ช่วงขอบคุณที่ใช้บริการยิงไลฟ์เพื่อเข้าสู่สังคมชื่อสีเขียวสมัครสมาชิกพารวยนะครับรวยรวย
มึงเนี่ยเอาเป็นคอนเทนต์ได้หมดพวกมึงอ่ะ
เรียนได้เรียนเถอะครับตอนนี้ผมเป็นเทรดเดอร์พันล้านหยอกหยอกแค่ยี่สิบยังไม่มีจะกินละไอ
นี่ไง เฮ้ย มึงจะพูดแต่มีอะไรเทรดเดอร์พันล้าน
นายน้อยครับตอนนี้เราพ้นวิกฤตคนโดนอย.แล้วครับยอดสมัครสมาชิกเพิ่มถึง
ครับ
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสูตรได้ผล
กูไม่ได้คิดจะทำ
ลุงเอครับช่วยบอกเพื่อนผมลุงเอครับ
กูจะรั่วสุดได้ผลยังไม่ได้หามังกร
ซับทรงฮีโร่สตาร์ทไม่ติดเป็นที่หัวเทียนหรือหัวครูไวลุงเอครับ
คนเฮียเลยสตาร์ซัมซุงฮีโร่น้องไม่ตก
ลุงครับผมถามสาวว่าหนูมีตังใช้ไหมถ้ามีเอาเลขบัญชีพี่ไปพี่ขอสองร้อยผมโดนสาวบล็อกเฉยเลย
อ่า เฮ้ย
นายน้อยครับทำไมวันนี้จู่ๆเปอร์เซ็นต์ยอดสมาชิกเยอะขึ้นมาครับน้อยๆกดสูตรติดคลี่หรอครับ
ครับ ไม่ได้สุดติดขี้เฮีย
สุดยอดเลยครับแผนพลิกวิกฤตการเงินของนายน้อยสุดยอดเลยครับบริษัทเราพ้นวิกฤตแล้วครับ
น้องนายน้อยพ่อมันเถอะไอ้เฮียไม่ได้แผนกู
ลุงเอกผมตวงติงพี่อันนี้ผมยอมรับแต่พี่ก็ตวงติงผมเหมือนกันต่อเวลาตวงติงไหมออไอออไออไอโดยยี่สิบคุยได้ประโยคเดียวมาสมัครสมาชิกคุยได้ยาวๆใช้สติกเกอร์ได้ด้วย
เออ ใช่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอจ้างโด
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่กู
ไม่ตกโลกครับลุงแต่ตอนนี้ผมตกโลกนายน้อยครับตอนนี้ยอดเงินบริษัทเราเพิ่มถึง
กูไม่ได้จ้างโดน้องเราอดทนนะครับ อ่า
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสัญญาซื้อขายรัฐสภาไทยพร้อมแล้วครับ
โอ้โห น้องกูไม่เล่นกับมึงนะซื้อรัฐสภาเฮียอะไรมึงเนี่ยกู
พี่หนุ่มโดเนทครั้งแรกครับเพิ่งหายป่วยขอวอร์มเสียงหน่อยนะครับอาแฮมอาแฮมอาฮ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวี เดี๋ยวนะถึงวอร์มเสียงคนป่วยพ่อมึงวอร์มเสียงอย่างนี้
สวัสดีครับมีสตรีมเมอร์ลุงเอครับ Minecraft ที่ลุงถ่ายลงเว็บหนังซูมชัดมากเลยครับ
ครับ <laughs> มึงงั้นเรียกตำรวจมาจับกูเลยดีกว่าน้องมึงพูดอย่างเงี้ย
ไลฟ์สุดจะทนกับคนอย่าง เอ เอสเอสสี่เอฟ
มึงเห็นเรือไหมเนี่ยเรือไปไหนหมดเนี่ย
ศูนย์จุดหนึ่งไปเอายอดสมาชิกแกล้งแชทรวนให้สมัครแชทเขียวแผนนี้ได้ผลเสียบเสียบ
ไม่ได้ ไม่ได้เสียบเสียบครับน้อง
ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยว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 กับไข่เจียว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 ผมจะมาสอนการหาเรือนะครับ คือกดไลน์ให้ลุงเอเพื่อให้ทีมงานเสพเรือเมื่อยอดครบ
อ่ะ น้องเสกเรืออีก มึงเอาดีๆมึงบอกสาระ
ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ไม่มีไฟในการใช้ชีวิตเลยค่ะ
เฮ้ยเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับน้อง
พ่อมึงมาขโมยหม้อแปลงบ้านกูค่ะ
เอาอีสัตว์อะไรไม่รู้
ทนายครับคดีหมิ่นปลาหมึกคิดคุกกี่ปีครับ
ครับ อืมหมิ่นปลาหมึกอีกปรึกษาคดีหมิ่นปลาหมึกอีกกู
ลุงเอครับเคยขึ้นรถไฟฟ้าแล้วไม่มีที่จับเลยงัดจูดี้มาโหนแทนไหมครับ
ครับ อ่ะ อ่ะ พ่อมึงจะขึ้นรถไฟฟ้าแล้วโหนหวยไว้อย่างเงี้ยเออ
ใส่สูตรยังไงให้เหมือนแหนมรัดยาง
มึง มึงนั่นแหละแหนมรัดยางอีก
ลุงเอครับเตรียมจดนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าอาหารเราหมด
อ่า
ก็สั่งแกร็บซีไองัว
น้องโลกนี้มีพ่อมึงส่งแก๊ปไหมล่ะถ้ามีกูจะสั่งเฮียอาหารหมดให้กูสั่งแก๊ปบ้านป้ามึงเถอะเอ็นเดอร์แมนจะขี่แก๊ปมาส่งกูเหรอ
พ่อมึงอะแหละ ไอแยก ผมมีข้าวเหนียวเหนียวเหนียวเอาไปจิ้มน้ำก๋วยเตี๋ยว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 
เดี๋ยวกูตกน้องเอาดีๆอย่าทำกูหลุดดิกูจะเอากูตอนไปปราบวาเดนกูจะเอาหมวกมังกรไปอวดครับหาเนี่ย
ลุง เอฟังนะ เรื่องนี้โคตรพ่อโคตรแม่มุงรู้ยังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากกลุ่มคนเลี้ยงกระเพียราไก่
คือโคตรพ่อโคตรแม่กูต้องรู้เหรอน้องแค่เรื่องหัวมังกรเนี่ย
ลุงฟันขาวมีจำกัดครับร้องเพลงให้ฟังหน่อย ว้าวเลย เสียบเสียบ
กูไม่ได้ชื่อฟันขาวมีจำกัดน้อง
ลุงเยี่ยวแตกครับ คลิปต่อไปไปหายต่อครับ
ครับ คลิปต่อไปติดต่อพี่ปีเตอร์อยู่ครับ
กระทืบไลแล้วเมื่อไหร่จะได้กระทืบลุงเอครับ ขอโทษครับ
เฮีย
ไอเหี้ย แฟนผมชื่อไมหนีออกจากบ้านไปไหนไม่รู้ปกติเขาเป็นคนติสติสผมคิดถึงมาก แต่พอไมติสก็มิดตาย
เฮ้ย อืมเนี่ย ดูมือ
จริงหรอ
จริงมันพูดไม้ติดอย่างเงี้ย
ผมขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับผมได้ใบแดงมาครับลุง
ได้ครับ เฮ้ยเป็นทหาร
อดเล่นต่อเลยโดนเปลี่ยนตัว
มึงพูดถึงเรื่องอะไรอีกเนี่ย
สู้ๆนะครับลุงเอขอให้ลุงเจอเรือไวๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
จะได้เอามาไว้ลอยอังคารพ่อกับแม่มุง
พ่อมึงเถอะเด็กเฮียเนี่ยจะมาให้กำลังใจอย่างเงี้ย
พ่อรถมันม่วง ปลายทางได้มันหนึบ
อ่า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปล่อยไหลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวกหนึ่งตอนเปียกปอนตรงบอก วันนี้จะมารีวิวคีย์บอร์ด แต๊กแต๊กตุกูแต๊กตุกูแต๊กแต๊กแต๊กกูตักกะแต๊กแก๊บตักกกกะตะเก
อ่า ใครไปขอมึงเนี่ยรีวิวคีย์บอร์ดนี่เฮียพันหนึ่งนะกูตบมึงนะ
วันนี้วันเกิดหนูเป่าเค้กเป็นเพื่อนได้ไหมคะหนึ่งสอง
ได้ค่ะ
สามเป่านั่นแหละมาเป่าที่บ้านกีใหญ่ลดสามเปอร์เซ็นต์
น้องป้อมบ้านมึงไอ้ซี่กีใหญ่ป้อมเฮียอะไรเขามีแต่ป้อมขามใหญ่
ลุงเอครับถนนอะไรชอบแกล้งเคารพติ๊กตอกกะติ๊กตอกเฉลยถนนสาธุประดิษฐ์
ถนนอะไรแกล้งเคารพ
ตึงโปะ
อ่า ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับแกล้งเคารพ
เฮ้ย ลุงเอคะ ขอระบายหน่อยเถอะช่างตัดผมไอควยกูสั่งรากไซได้รากมะม่วง
ได้ครับ
ไอทูมูฟรานเดียวกะกูปะวะ
คนเฮียอะไรตัดตรงขอรักใส่ได้รักมะม่วง เนี่ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมารีแล้วเอดีต
มันจะเป็นแดงๆขึ้นมาอย่างเงี้ยน้องเนี่ยตรงข้อตรงเนี้ยใช่เกาไหมลุงเอยังไม่ได้ไปหาหมอไงแต่ตอนศึกษาในเน็ตดูเขาน่าจะเป็นเกาเกาน่าจะขึ้นแต่มันนิดนึงแต่ว่ามันก็ปวดมากแล้วนะแล้วเขาบอกว่าบางคนเป็นหลายข้ออย่างเงี้ยมันจะปวดกว่านี้ไหมวะคนบ้านพ่อมึงอวดเกาแต่ลูกอีเหี้ยกูจะตายโหงอยู่เลยเดินไม่ได้ยังบอกกูอวดเกาคนบ้านป้ามึงเถอะ
ลุงเอครับ ลุงเอ ยอดวันนี้ฉ่ำยังครับถ้าฉ่ำแล้วส่งสัญญาณกระพริบตาปริบๆมาหน่อยครับ ลุงเอครับเข้าห้องน้ำไวจังเลยครับของซ่านชักออกไวเก็บง่ายใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ครับกูปล่อยไหลเลยครับ <laughs> บางจังหวะนะวันไหนกูเยี่ยวแตกในไลฟ์บางทีมันก็ไม่รู้หรอก
มดอะไรกัดเจ็บที่สุดติ๊กตอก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 มดทรยิตมิตรทรยศไม่ฮาเลยครับขอหนึ่งแปะเพิ่มความฮาหน่อย ขอบคุณลุงเอทีสั่งทำทีสวมเท้าพร้อมตกแต่งให้บวมเหมือนเป็นเกาครับขอบคุณจากใจจริงมีกินมีใช้ไปด้วยกันครับ
น้อง น้องคนบ้านพ่อมึงเถิดสั่งทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
อย่าล้อแม่เพื่อนผมนะครับชื่อติ๊ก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 
ติ๊ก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 กูไม่ศึกษา
ลุงเอเป็นเการีบไปรักษานะครับเพื่อนผมเป็นเกาเพิ่งเสีย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
มันไปนั่งใกล้งูจงอาง ลุงลองเปลี่ยนจากหาปีกมังกรไปหาปีกแมงวันแทนดีไหมครับน่าจะหาง่ายขึ้นนะ
อ่ะ จริง
ลุงเอเป็นไรครับผมเพิ่งมาดูไม่ว่างเลย
ลุงเอเป็นเกาครับอวดพ่อมึงเถอะคนเฮียอะไรอวดเกาน้อง
อวด บ้านเดี่ยวหลังใหญ่สง่างามหรูหราที่สุดโครงการสารินเรสซิเดนซ์สวนวนารมอุบลราชธานี
เฮ้ย ไม่ใช่บ้านกู
ลุงเอครับผมจับได้ใบดำหำผมจะดำด้วยไม่เครียดมากเลยครับ
ครับ มันมึงไม่ต้องเครียดหรอกนะหามึงดำอยู่แล้วนะครับน้องไม่ต้องเครียดเนาะ
ไม่ต้องมาเนียนค่ะอีดอก
กูไม่ได้มอง
มุงมองค่ะเนอะ
กูไม่ได้มอง
มอบเลยค่ะหนึ่งแปะ ผมก็อยู่หมู่บ้านสารินครับอย่าให้ผมเจอนะครับตอนไปเมเจอร์ผมก็พลาดไปแล้วรอบหนึ่งเสียดาย
ทำไมอ่ะ มึงใช้คำว่าพลาดอะน้อง
อยากโตเป็นผู้ใหญ่เร็วๆจัง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้อยากดูโตแต่อยากโตไปตบกระบาลละมึงบักอ้วนถมเหลือง แล้วกระดานอะไรอยู่ในน้ำติ๊กตอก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 เฉลยกระดานปลาวอ
อืม <laughs> กระดานปลาวอนะครับกระดานอยู่ในน้ำ
ลุงเอครับลองกินยาเบื่อลุงเอค่ะด่าแฟนหนูไปอาบน้ำหน่อยค่ะแฟนหนูชื่อแปะ
ใครผู้หญิงใครผู้ชายวะ อีแป๊ะไปอาบน้ำหน่อยอีเหี้ย
ไล่น้องมิวไปนอนหน่อยครับ
อีเมลไปนอนกูตามอาบน้ำกับตามนอนพอสองวันกูไม่ใช่พ่อใช่แม่มึงนะครับ
ลุงเอครับป้อมสารินตรวจมีดสปาต้ากับปืนสิบสองมมไหมครับว่าจะไปขายผลไม้
ไอ้พ่อมึงอะไอ้เหี้ยพกปืนสิบสองมมไปขายผลไม้ตามครับ
สุดจะทน ลุงครับแขนขวาสักโดเรมอนส่งไฟฉายซ้ายซิชูกะนั่งส่งผีขาขวาไม้ไผ่ทยานเมคีเฮ้ยคูหวยอะไร
เฮ้ย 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 เอา ขอโทษ ขอโทษ
แล้วกระดานอะไรอยู่ในวัดติ๊กตอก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 เฉลยกระดานพระอาจอ
กระดานอะไรวะ
บอกอีอุ้ยหยุดถ่ายติ๊กตอกหน่อยครับคนจะอาบน้ำ
อีอุ้ยมึงเป็นอีเหี้ยอยากเป็นดาว TikTok เลยไอสัตว์คนจะอาบน้ำอีกควายแม่งเบียวดาว TikTok อีเวนอีอุ้ย
ลุงเองครับบอกอีเมไปอาบน้ำหน่อยครับ
ครับ เอออีเมมึงไปอาบน้ำอีสตรีทั้งหลายใครไม่อาบน้ำมึงไปอาบมึงกลัวมึงกลัวค่าน้ำขึ้นเลยอีเหี้ย
ลุงเอลองสาระครับลุงถ้าผมวิ่งไปกระโดดถีบขาคู่แบบสุดแรงเกิดใส่ลุงแล้วผมไปบวชลุงจะสวนผมไหมคีบ
แบบหลายๆคนเยอะๆอย่างเงี้ยง่ายๆเออ มึงแล้วมึงดูคำถามมึงอ่ะมึงกระโดดถีบขาคู่ใส่กูปุ๊บมึงไปบวช
ปรึกษา ผมว่า
แล้วถ้ากูเจอมึงมึงถามกูก็คือใจนรกแดกกระบาลกูได้อ่ะจะเอาให้ได้อ่ะ
แม่ผมชื่อติ๊ดอย่าล้อนะครับ
ติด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 
ตุ้มอีนุชเป็นโกโก้ครัน ลุงครับผมเศร้ามากหมาผมป่วยใกล้จะตุยแล้วครับช่วยคุยกับมันหน่อยครับหมาชื่อหงอคงครับ
คง
ยี่สิบบาทนี้ผมฝากลุงเอบริสลุงเอครับขำเป็นภาษามือให้ดูหน่อยครับ ดูลุงเอเพลินเพลินแล้วมีโฆษณาเกมที่บัวขาวโปรโมทผมไม่ชอบเลยครับลุงเอช่วยไปต่อยบัวขาวให้ผมหน่อยครับ
น้องน้องน้องกูไม่เอากับมึงนะอีเหี้ย
ลุงเอมาอยู่กรุงเทพก็ดีนะคะจะได้เจอลุงเอง่ายขึ้น หนูจะได้เตะหน้าลุงสักที
น้องน้องน้องอย่าคิดอย่างนี้
ลุงเอครับจีบีดกระป๋องสีฟ้ายกลังที่ผมสั่งไว้เพิ่งมาส่งครับจะบอกว่า
เป็นไง
แพงชิบหาย
เอาไอ้สัตว์
ลุงเอครับพระอะไรดูละครแล้วร้องไห้คะ
พระอะไรวะ
พระอินทร์ ลุงเอปลุกแฟนหนูหน่อยค่ะชื่อม่อนมันนอนไม่เอาอะไรแล้วค่ะ
ไอ้ม่อนนี้
ชีวิตขอแรงๆนะคะ
ไอ้ม่อนนั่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 นตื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 ่น
พระอะไรเป็นผู้ปกครองของสตรีมเมอร์ชื่อดัง
พระอะไรวะ
พระแม่มาลี อีกมันรอคุณพี่จนมันบินหนีไปแล้วครับนานขนาดนี้มันคงไม่รอ
น้องโคตรไวอ่ะ
ลุงวางที่ขุดลงแล้วก้มลงกราบเอนเดอร์แมนบอกมันดีๆให้มันพาไปหาเรือเถอะนะผมขอ
น้องมึงกราบเอนเดอร์แมนแล้วมันพากูไปจริงไหมกูจะกราบ
พระอะไรถึงจุดสุดยอด
พระเสียว
พระรามแตก
อ๋อ
มึงเคยคิดเชิงกด เอฟ ห้า ไม่เป็นเลยกดหัวพี่ เอฟ พงพิทักษ์เพื่อถึงจุดสุดยอดไหมครับ
มึงมึงมึงดูพี่เอฟน้องให้กูไปกดพี่เอฟ
ด่าแพรหน่อยครับมันเล่นแต่ iPad ไม่ทำไรเลยแต่ละวัน
ไอแพรอย่าเล่น iPad
แพทองทาน
นั่นแหละกูว่าเดี๋ยวสักพักเขาหิ้วปีกกูเนี่ย
ลุงเอครับ
ไม่เอากับพวกมึงแล้วนะ
รับแก้ทอมซ่อมดีคืนสตรีสู่สังคมไทยสิงคโปร์มียุงไหมสิงคโปร์มียุงไหม
สิงคโปร์เนี่ยเขาต้องบอกนะครับว่ายุงค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าจะน้องจะไปเที่ยวสิงคโปร์เนี่ยพี่แนะนำว่า
ถามตรงๆเลยนะเคยเปิดของตัวเองดูหน้ากระจกไหมขอตรงๆเอาดีๆขอตรงๆขอดีๆ
คือยุงเนี่ยน้องแนะนำให้พกกอยอพกอะไรไปนะครับคือพี่แนะนำให้น้องแบบใส่เสื้อแขนยาวไหมกางมุ้งไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อะไรอยู่ไม่สุข
พระอะไรวะ
พระเต้นบีบอย
โอ้โหมึงเอาหน้ารกแดกกระบาลไอ้เหี้ยพระเต้นบีบอย
โอไอศาสตร์บาดโซบกูจะหลุดลูกยายนูดเยี่ยวลาดอูจาดไหลใครเห็นเข้าเขาคงหัวเราะตายว่าลูกชายบ้านนี้ชีราดเกง
เถื่อนด้วย
สิงคโปร์มียุงไหม
ไม่รู้แม่งหรอก
แอนในแอบมองยอดอยู่นะเจแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ทดสอบภาษาอังกฤษกันสีเหลือง
อ่ะ Yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้
เอาไปฟันหัวพ่อหัวแม่มุงหรอ
เอา
กูนั่งดูมาตั้งแต่หกโมงยันตอนนี้ยังไม่เจอเยไรเลยกูได้อะไรบ้างคุยหาสาวนัดซี่ด่วนด่วนรังสิตสายคลองน้ำแตกก็แยกทางครับ ศูนย์ แปดศูนย์
อืม
หก หก เจ็ด ห้า สี่ สอง อีออฟสายคลองก็ได้
น้องมึงอย่ามานัดยิ้มในไลฟ์กูอีเหี้ยมันไม่มีอย่างนี้
โดเนตชอบซูเปอร์สตาร์เราก็ต่างรู้ดีฉันจะให้โอมพาไปหายังมหามุนี ลุงเอครับผมดูเดอะสตูนมาเลยอยากเอาพระไปเช็คแต่ผมโดนเขาไล่ยิกมาครับผมเช็คพระสงฆ์
ครับ เดอะสโตนน้อง อืม โกงหรือไม่โกง
พระอะไรไม่ใช่พระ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 ผี
มึง มึงออกจากพาทีเถอะน้องมึงพอแล้วพระผีอะไรเนี่ย
กูดูมาตั้งนานไม่หาเจอจิตตุงแป้งงงไปหลุดเลยไอเดเชียนั้นนะจังไรได้นะครับแต่อย่าทำสันดานต่ำทำตัวเฮียแค่เจ้าของช่องก็เฮียพอแล้ว
เอา เอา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 
ไอ้อ้วน
เอาไอ้เหี้ย
ที่ดูไบเขามีอาบูดาบีแต่ที่ไทยก็มีนะครับ
อ่า มีอะไร
อาบูดาบวม
ใครวะ
มือเงอะแหละ
เอา
ควายมาเข้าช่วงถามตอบพระอะไรมองไม่เห็นพระแอบและพระอะไรมองไม่เห็น
พระปิตา พระปิตา
พระตาบอด
อืมไปไหนอ่ะ
ลุงเอขาเหนื่อยไหมคะเจอแต่โดเนทอยู่ในวัดหนูมีวิธีแก้เครียดค่ะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ ทำไงวะ
ตบพุงแล้วหัวเราะเลยค่ะ กลัวทำไมนรกนรกก็แค่ชื่อส้มตำ นักร้องคนไหนมาก่อนฝนติ๊กตอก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 เฉลยเจนนิเฟอร์ครึม
มาก่อนฝน นักร้องคนไหนอะน้อง เจนนิเฟอร์คลิปนะ นักร้องมาก่อนฝนนะครับ
ผมซื้อฟักมาแล้วมาวางไว้ที่รถแล้วมีฝรั่งมาถามว่านี่ฟักใครผมบอกฟักมีเขาก็มาเย็ดผมเลย
อ่า
ขอไลค์หมื่นห้าพวกกูมีหมื่นสามมุงต้องการไรเอ
นั่นแหละ กูแม่งผิดไปหมดไอ้เหี้ยอะไรกูอะไรก็ไม่ได้หรอก
สแกนลิ้นหน่อยครับขอแบบมันๆ ลุงสมองพัฒนาไม่ได้อีกแล้วครับ
โอ้โหชื่อกูชื่อกู
ก็ชื่อมุงไงมุงมาถามอีก ลุงเอครับพยาบาลวิ่งมาบอกว่าคนไข้ชักในห้องน้ำผมเลยตอบไปว่าไม่เป็นไรครับผมก็เคยชัก
อุ้ยระเบิดน้ำได้ด้วยว่ะ อ่า
บอวายังรักไม่ยาฟางพุทธามาอี เมื่อเธอต้องเลือขาวอยู่แล้วฉันเข้าใจ โอโอโอถ้าหักว่ายังรักก็กลับมา ทีนี้เขาเลยจ่าได้ไหม ถ้าคิดว่าดีตับปากยาพูดไปเอาขึ้นคางได้ด้วยหรอครับ
กูไม่ได้เป็นเกาที่คางไอ้ควายจะรู้ว่าเกาขึ้นที่คางได้ด้วยเหรอครับมันบวมเองไอ้นี่ไม่ใช่เกาไม่ใช่คางกูเป็นเกาไอ้เหี้ยมึงก็คิดได้เนาะเลย
ไอเกาตึง เรือที่ลุงผีสิงครับชื่อว่าชิปปี้กี้กี้กากา ผมมั่วโตเพนควายละยังจาชีราชกูจาบ้ากูละอายเมนชิปหายทั้งบอกทั้งโรสกลิ่นกาจายโทไอควายควยก็เล็กยังจาเยี่ยว ไอเอจะเจอปีกตอนไหนตอนนี้แม่จะหิ้วปีกไปนอนแล้ว
มึงเชื่อไหมกูเป็นคนที่กลัวสัตว์แบบกลัวสัตว์เยอะมากเลยลุงเอกลัวไก่นะกลัวเพราะว่าอะไรกูจะเล่าให้ฟังไม่ได้แบบกลัวร้ายอย่างนี้ไม่ใช่นะแต่ให้จับอะกูไม่จับลุงเอตอนเด็กๆลุงเอไปงานศพเพื่อนแม่ไก่เต็มเลยกูก็ดีใจถึงละกูกระโดดลงไก่จิกหลังกูเต็มไปคอกเลย
ลุง ทำไมเรื่องง่ายๆสุดท้ายก็แค่ไม่ปันใครจริงๆตอนครับผม ต้องทำเสียงจุจุ และถ้าจูจ้าจูจูจะเต้น
เนี่ยกูไม่ชอบเลยทีนี้ไม่ได้กลัวแบบไก่แบบเห็นไก่อะไรไม่ใช่นะแบบไม่กล้าอุ้มอะกลัวมันจิกเอาใหม่ครับป๋าจุ๊บกล้องตังจะหมดแล้ว
เย็ดเย็ดเอ็ม ลุงเอครับดาราคนไหนขโมยผักติ๊กตอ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 กเฉลยอุ้มลักขณา
ครับ ดาราขโมยผัก คือทำไมกลัวงูใช่ไหมแม่แม่กูกลัวงูแล้วแม่กูพากูไปหาหอยแม่กูเจองูแม่กูวิ่งก่อนเลยครับอีเหี้ยสักพักนึกขึ้นได้ความตัวเองกลัวเฮ้ยลูกลูกลูกกูก็กลายเป็นกลัวตามไปอ่ะไปหาหอยแล้วเจองูยายนุชไปก่อนนะเอ้ยไอ้ลูกกูกลับไปอีกทีกูยืนกูยืนร้องไห้อยู่
ไอ้ ลุงเอมีความสุขมากครับนี้ donate ให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดสามรอบไม่ขึ้นกูเริ่มขึ้นละ ใช่ไหมที่ลูกกูแอบขโมย ปลาอะไรเป็นปีติ๊กตอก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 ปลาตายจนยาก
กูยืนร้องไห้อยู่แม่วิ่งกลับมาเฮ้ยลูกกูลูกกูแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเวลากูตัวกลัวตุ๊กแกใช่ป่ะเชื่อไหมว่ากูเคยย้ายหอหนีตุ๊กแกแต่กูกลัวอายเขาบอกเขาว่าตอนแรกอ่ะกูไปเช่าหอที่หนึ่ง
รวมกันแน่ว่าวัว เรียนเรียนไปเถอะครับธุรกิจสายการบิน หลวง จะให้เพิ่มนะ
คืนนั้นยิ้มหวานมาเลย แล้วกูกลัวตุ๊กแกจะจัด
ฝากถึงคนที่เที่ยวสงกรานต์นะครับเล่นน้ำระวังตัวเล่นตัวระวังโสด
ยิ้มหวาน แล้วตามันแดงๆอ่ะ อีกวันรุ่งขึ้นกูไม่นอนกูไปเปิดโรงแรมนอนอีกที่หนึ่งกูไปบอกเจ้าของหอว่ากูกูไปบอกเจ้าของหอว่า
ลุงเอผมมาดูครั้งแรกตา
พี่ครับมีตุ๊กแกแต่แต่เราเราเราจะเราจะไม่กลัวก่อนเนี่ยเราเราทำอ่ะ
ลุงไปของของจู่ๆลูกค้าแชทมาบอกมีแบงค์พันนะคือลูกค้ามันอวดหรอ
พี่ตุ๊กแกนี่ไล่ไงเอาแบบพอเราเป็นผู้ชายไงเราอยู่ดีแบบพี่พี่จับตุ๊กแกให้ผมหน่อยมันก็แปลกๆกูก็ไปบอกว่าพี่ครับ
นั่นแหละครับเธอ
มันมีตุ๊กแก
ผมซื้อแว่นมาแล้วครับ
ผมรำคาญเสียง นี่รำคาญเสียงกูไปกูไปบอกรำคาญเสียงกูไปบอกว่ารำคาญเสียงรำคาญเสียงมากเลยพี่เขาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเอาไอสัตว์ชิบหายแล้วทีนี้
แว่นพับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ่อเปียก ฮือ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  ไม่ได้ส่งเสียอย่าเสือกจะสงสัยถึงจะบอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชอบเอ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ไปสักพักอีกอาทิตย์หนึ่งกูนอนไม่ได้เลยอีเหี้ยกูตีกับตุ๊กแกระวังอาบน้ำก็ระวังอีเหี้ยอาบน้ำก็เนี่ยเข้าห้องน้ำไปอย่างเงี้ย
รักษา มาได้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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันดีครับลุง
แล้วอาบไปแม่ง ไอ้เหี้ยจริงๆกูพูดเรื่องจริงนะ
ลุงเอครับที่ย้ายบ้านไปกรุงเทพเพราะกลัวเดินทางไกลแล้วจะเยี่ยวแตกอีกใช่ไหมครับ
กูอาบน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยกูอาบแบบกูระแวงมากอะ
บอกรักคนชื่อไมค์หน่อยครับ
อาทิตย์หนึ่งกูบอกเลยอ๋อพอดีญาติตามมาพอดีนะครับพอดีต้องกลับต่างจังหวัดด่วนไม่ใช่กูย้ายหอเลยครับค่าประกงประกันกูไม่เอาเลยมันอยู่ทุกวันเลยไอ้เหี้ยกูย้ายหอหนีเลยนะกูยอมแบบ
เมื่อรันทีแต่กูใจพังแล้วเงินหมด
ค่าประกงค่าประกันกูไม่เอาเลยกูกลัวเบอร์นั้นอะกลัวเบอร์นั้นอะกูยอมย้ายหอหนีอะ
จัดยาทุกชนิด ลุงเคยอยากลองชิมของแปลกไหมครับแบบว่าชักแท่งหนึ่งเดียวให้แข็งและแทงรูตัวเองให้ติดเหลืองละอม
แท่งหนึ่งเดียว กูจะหลุดกับชื่อมึงแท่งหนึ่งเดียวแล้วกูไปหลุดคอมเมนต์อะไรรู้ป่ะกูมันจะมีพวกแบบเวลา
ที่ไอเหี้ย
TikTok ใช่ป่ะมันจะชอบพิมพ์ว่าคนคนอีสานอธิบายทีเดี๋ยวนี้มีใหม่ละคน
หนูรอลุงเอหาปีกจนหนูมีปีกที่ซี
อีสานอธิบายทีมันก็จะโดนด่าใช่ป่ะสักพักกูคนเชียงใหม่ถามกูหน่อย
แอล ซีแอลซี แอลซี ฝากบอกน้ำเหนือผักบุ้งหน่อยครับยายคิดถึง
กูหลุดอยู่พักหนึ่งไอสัตว์ แบบเออทำไมต้องให้แต่คนอีสานอธิบายคนกูกูคนเชียงใหม่ถามกูหน่อยกูคนเหนือ
โอ้โหเปิดมานึกว่าพี่ฮอตไฮโซคาร์บอน
ไอ้เหี้ย คนคนเหนือน้อยใจไอ้หัด กูคนเหนือถามกูหน่อยเดี๋ยวกูอธิบายให้
เรื่องที่คุณท่านใดแพล่มออกมานั้นพระชากรชาวอุบลและจังหวัดใกล้เคียงได้รับทราบแล้วหรือยัง
กูไม่ได้แพ้ล่มน้อง
ข้าวเหนีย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 วกินกับก๋วยเตี๋ยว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 อย่าคิดว่าตัวเองเก่งอย่าคิดว่าตัวเองเจ๋งอย่าคิดว่าตัวเองเฟี้ยวถ้ายังเยี่ยวใส่บอก
มือก็ได้ลุง
ลุงเอครับถ้าดื่มแอลกอฮอล์บ่อยระวังเข้าโรงหมอนะครับเพื่อนผมดื่มไปเข้า
นางรำหมอคนไหน
ไอ ซี ยู เลย
เฮ้ย
มันดื่มแอลกอฮอล์ทำแผล
อืมขอบคุณหนึ่งร้อยเมื่อกี้ด้วยนะครับ
ถ้าอานอเกิดมาเพนกายโดนคอนเลี้ยวอาวายวันวันไม่ต้องทำอะไรแค่กินแล้วออกขาย ลุงเลื่อยแทนที่สมองครับอยากถามว่า สามสี่ ชั่วโมงที่ไลฟ์คนดูได้อะไรครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนดูหมื่นหนึ่งไม่รู้ดูไร ลุงเอคะลุงทำจมูกมาหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
นึกว่าตั้งใจทำให้มันอุบาท
Chicken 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 ลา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 วาลาวา chicken กูบดเพื่อเจ้าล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 าวา
หมอถามมีโรคประจำตัวไหมผมเลยร้องให้วันทูทรีใหม่ไดเพนคอนทีเกเรผมโดนหมอตบผมผิดอะไรผมเกือบสวนแล้ว
ชิชิชิ chicken ลาวา chicken กูดเพื่อเจ้า จุบเพื่อเจ้าก็เลยเจ้าวา chicken
เบาหน่อยเอคนจะนอนร้องเพลงไรเหมือนลิ้นไก่สั้น
ไม่ได้ลิ้นไก่สั้นครับชิชิชิ chicken ลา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 วาเนี่ย
เกรดเทอมนี้น่าจะพุ่ง
เป็นแล้วเป็นยาวเหรอ
พุ่งทะยานสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น คิดอยากจะแหกปากก็แหกปากเอาเสลดเสียงไม่ทันเลยครูรวยพ่อทำไมพ่อมาไลฟ์เล่นเกมพรุ่งนี้มีสารไม่ใช่เหรอ
ป๊อกป๊อกป๊อก เอาแล้วนี่ลูกทนายเนี่ย
stream ที่แล้วยังเป็นคนอยู่ดีๆ stream นี้กลับมาสวมเขาอีกละ skin ร่างคนหมดอายุหรอครับ
ท้อง
ลุงลุงเอ birthday คาริน่าวง
มึงด่าตัวเอง
aespa เป็นภาษาเกาหลีหน่อยค่ะขอดีๆนะคะเขาเป็นไอดอลเคป๊อป
กาลิน่า我去做啥？
โหเอกูผิดใจกับแฟนตั้งสามชั่วโมงจนเกือบเลิกกันละมรึงได้อะไรบ้าง
就是是是是，我是我的可能口里去做啥？我去这这这这，我去这做我去做啥？我去卡琳娜，我去我去去啥？去去去我我我我我
ลุงเอเคยดัดฟันหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับฟันสวยเหรอ
ดัดสีฟันจาก white เป็น yellow ไวฮีเอ็มแห
เนี่ยตอนนี้คนเริ่มสงสัยมันจะทำอะไรใช่ไหม
สมองบริจาคความฉลาดลงง่ามตูดครับ
คิดใช่ไหม คิดใช่ไหมตอนนี้ที่กูเริ่มเดินไป
ใช่ครับผมตั้งชื่อลุงใหม่ให้ลุงชอบไหมครับ
เดินไปเดินมาห้านาทีมึงเริ่มเกิดคำถามในใจมองหน้ากูกูรู้คุยกับมึงอยู่มึงกำลังจะเกิดคำถามใน
ลุงค่ะ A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 
ใจและอยากจะถามว่ามึงกำลังจะทำ อะไรถ้าถูกต้องกูจะบอก
A A A double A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  double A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  double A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  สวัสดีครับเพิ่งมาดูครึ่งแรกครับตามมาจากคลิปคอสเป็นทนายไพศาล
มึงตรงนี้เลยว่า กูก็ไม่รู้ ว่ากูจะทำอะไร แล้วครึ่ง ครึ่งหลังดูไหมน้อง
ทำไมเมืองกล้าจังวะ
ตามมาจากคลิปไหนวะมึงไปลงกันแล้วเหรอ มึงไปลงกันแล้วเหรอมึงไปลงกันแล้วเหรอคลิปเคาะทนายไพศาลเดี๋ยวกูไปเช็คก่อนแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อนน้องมึงลงกันแล้วเหรอไอ้เหี้ยกูสาลบหนวดออก
A few moments later.
เฮียมึงลงกันเต็มเลยไอ้สัสทุกคนวันนี้ลุงเอไปพักก่อนเนาะ ไอ้สัตว์จะแม่งละอย่างเหมือนเลยพอตัดคลิปไป
เล่นโอมิหน่อยครับไม่ได้เล่นนานแล้วไหนไหน
ครับ
stream นี้ก็จะไม่เก็บแล้วเพราะไม่มีเฮียไรเลยนอกจากเดิน
เก็บเก็บ เก็บไว้อยู่หายากินก่อน
เมื่อวานไปสอบมาหนูคิดไม่ออกเลยค่ะคิดออกอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ คิดอะไรอ่ะ
คิดมวย
อุ้ย อ๋อไม่ใช่อะไรหรอก
ลุงเอครับเมกาจะเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มลุงเอจะหนีอย่างไรครับ
ดูคำถามแต่ละอย่างของพวกมึงดิเฮีย
เดี๋ยวส่งให้พ่อดูอีกทีนะครับ
น้องมึงบางทีมึงดูเองมึงก็ความสุขของมึงงามมึงไม่ต้องส่งให้พ่อทนายมึงดูหรอกครับ นะ
ลุงเอครับผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับคือผมขับรถจากอุบลไปกรุงเทพแล้วน้ำวิเศษผมไหลครับ
พ่อนายเขางานยุ่ง ครับ อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่ากูฝากบอกพ่อทนายเขาว่าแบบไม่ happy หรืออะไรเนี่ยไม่ต้องเอาไปถึงนู่นถึงอีกคนนึงอ่ะอ่ะคือแบบให้เองฝากบอกเองมาบอกเลยว่าไม่ happy ตรงไหนเดี๋ยวจัดการให้นะขอเรื่องเดียวไม่งั้นก็ก็พามาให้ให้พี่เขาอ่ะมาล็อกกูไปไปที่นู่นเลยไม่ต้องพากูไปไออะไรอย่างนั้นกูไม่ชอบนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับกูแบบเออล็อกกูเลยดีกว่าแล้วก็ล็อกไอ้พวกเฮี้ยนี้ด้วยมันมาสมรู้ร่วมคิดเนี่ยหมื่นกว่าคนเมื่อกี้กูจำไว้หมดเนี่ยตอนนี้ยอดวิวสามแสนก็แสดงว่าสามขั้นขั้นต่ำก็เป็นแสนคนอ่ะเห็นอ่ะอ่ะรวบรวมไว้เลยกูพาไปหมดคนดูนงเน็ตเอาหมด ถือว่าหารกันกลัวเหรอมึงถามกูว่ากลัวเหรอมึงไม่กลัวเหรอไอ้เหี้ย
ไม่ทำคุย ถ้าคาสิโนเปิดลุงเอลองเอาเงินไปฟอกดูไหมครับ
อืมเนี่ยเผลอๆพ่อลูกเขานั่งดูอยู่เนี่ยเขาเก็บข้อมูลมาแล้วเงินไปฟอกหนีภาษีอเมริกายังไงหนีภาษียังไงลุงเอจะหนีภาษียังไงครับจดละเงินไปฟอกเหรออ่าจด
ไปตาย สนุกมากเลยค่ะเดินอย่างเดียวไม่ทำคู่อะไรเลยค่ะ
ค่า
เอได้เงินกูได้ไรคะไอเหี้ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมว้าวว้าว
อยู่หมัด ว้าวว้าวอยู่หมัดนะครับ
ฉันเกิดมาเป็นกายโดนโคนเลี้ยงเอาไว้ วานวานใหม่ต้องทำอะไร
ได้แต่ขันปัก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 กระตอกปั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 กกระตอกกระตอกกระตอกปักปักกระตอกสวัสดีเอ่อทุกคนนะครับไม่ได้อ่านชื่อใครก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ทุกคนนะครับ
โดเพชรแต่ใสโดโดดประคบ
ถามตัวเองไหมมึงต้องเป็นคนขนาดไหนวะคนเขาบอกเขาเจ็บตีนลุกไม่รอดเป็นเกาตีนบวมมึงยังรอให้เขาดูเขาเปิดดากต้องเป็นคนจังไรเบอร์ไหนมึงถามตัวเองไหมไปส่องกระจกถามตัวเองหน่อยมึงต้องจังไรแค่ไหนวะไอ้เหี้ยแบบยังลุ้นว่ะเออเผื่อมีว่ะ เผื่อมีว่ะรอดิวะเออกูจังไรแบบขั้นสุดว่ะต่อให้เขาเจ็บตีนแต่เผื่อเขาโชว์จริงกูก็อยากดูอะไรอย่างเงี้ยเคยถามตัวเองไหมไปนอนเถอะไอ้เหี้ย